สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันเช่นเคย วันนี้ก็จะมีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะคะ ก็คือมติครม.ออกแล้วนะคะ ที่จะมีการอนุมัติการทำประกันภัยข้าวนาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นั่นเองค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับเนื้อข่าวนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือสำนักนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ได้แถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติรองรับหรือว่ารับรองโครงการประกันภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งตามมติคณะกรรมการนโยบายและการบริหารเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เพื่อให้เกษตรกรมีเครื่องมือในการจัดการด้านการรักษาพยาบาลที่ได้รับความเสียหายเกี่ยวกับการเพาะปลูกข้าว ให้ชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากการใช้เงินงบประมาณของรัฐ ในการใช้งบประมาณของรัฐปี หกสอง เงินช่วยเหลือในส่วนที่ธนาคารธกสนะคะซึ่งได้รับเงินจากสำนักงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยหกจุดหกเอ็ด ล้านบาทนะคะ และก็ขอเสนองบประมาณเพื่อมาเพิ่มเติมจำนวน สองพันแปดร้อยสามบาทจุดเจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ พื้นที่รับประกันภัยรวม สี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านไร่ แบ่งเป็น หนึ่ง การประกันภัยพื้นพื้นฐานนะคะ พื้นที่รวมไม่เกิน สี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านไร่ โดยกำหนดค่าใช้จ่ายในการชดเชยค่าใช้จ่ายในการจัดกลุ่มผู้บริโภค ที่พื้นที่ที่ได้รับการรับรองสินเชื่อเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็คือเกษตรกรลูกค้าธกสทุกรายนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบแปด ล้านไร่ อัตราดอกเบี้ยการประกันภัย เก้าสิบเจ็ด บาทต่อไร่ ที่ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็คือเกษตรกรลูกค้าธกสและเกษตรกรทั่วไปนะคะ สิบห้าจุดเจ็ด ล้านไร่ อัตราเบี้ยประกันนะคะ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดสี่ ไร่ต่อ หนึ่ง ล้านบาท เป็น สาม ล้านบาทนะคะ ไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม สำหรับเกษตรกรลูกค้าธกสและพื้นที่ไม่เกิน หนึ่งล้านไร่ อัตราการถอนเงินนะคะ ออกจากพื้นที่เป็นเงิน สองร้อยสิบ บาทต่อไร่ และการประกันภัยรายบุคคลโดยรัฐบาลเป็นผู้จ่าย ค่าเบี้ยประกันภัยข้างต้นทุกกลุ่มในอัตรา ห้าสิบแปด บาทต่อไร่ กลุ่มที่หนึ่งอีก สามสิบเก้า บาทต่อไร่ ค่าเบี้ยประกัน เก้าสิบเจ็ด บาทต่อไร่ ธกสจะเป็นผู้จ่าย นางสาวรัชดาได้แถลงกลุ่มที่สอง พื้นที่เพาะปลูกจำนวน ห้าสิบแปด บาทต่อไร่ สามล้านบาท และ สามไร่ ก็คือ สามล้านบาทนั่นเองนะคะ สำหรับค่าเบี้ยประกัน สองร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ ส่วนต่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อไร่ ส่วนที่สอง เงินเบี้ยประกันนะคะ สองนะคะ คือเงินประกันภัยร่วมโดยสมัครใจ พื้นที่รวมไม่เกิน หนึ่งล้านไร่ โดยการกำหนดจ่ายจำนวนเงินที่ต้องชำระเพิ่มเติมนะคะ ก็คือภาษีรวมภาษีและภาษีด้วยนะคะ โดยเกษตรกรที่มีเงินเพียงพอแบ่งออกเป็น หนึ่ง พื้นที่ที่เหลือน้อยที่สุดจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เขตพื้นที่บริการประกันภัย ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ พื้นที่สีเหลืองก็คือจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง อำเภอ อัตราดอกเบี้ย ห้าสิบสองบาทจุดสี่สิบสาม บาทต่อไร่นะคะ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง อำเภอ อัตราดอกเบี้ยประกันภัย หนึ่งร้อยเก้าบาทจุดสิบสี่ บาทต่อไร่นะคะ การคุ้มครองเงินสำรองภัยพิบัติธรรมชาติ เจ็ด ภัยพิบัตินะคะ ทางน้ำก็คือทางน้ำท่วม หรือพายุฝนฟ้าคะนอง จำนวน สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ แต่รวมแล้วนะคะ ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่พื้นที่นะคะ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ แต่รวมแล้วไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อไร่ ซึ่งนางสาวรัชดากล่าวว่า ครม.เห็นชอบให้ธกส.ทดลองจ่ายเงินอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัยแทนรัฐบาลในส่วนของงบประมาณเพิ่มเติม จำนวน สองพันแปดร้อยสามจุดเจ็ดแปด ล้านบาทนะคะ และจ่ายเงินจำนวนมากพร้อมเงินอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนนะคะ ของธกส.บวกร้อยละหนึ่ง ก็คือในปีงบประมาณถัดไปให้กับธกส.คิดเป็นจำนวนเงินรวม สองพันเก้าร้อยแปดสิบจุดยี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการอนุมัติการทำประกันภัยข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป